สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง หลักในการบริหารเวลา
สวัสดีค่ะ อุบาสิกาแก้วผู้มีบุญทุกท่าน เวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีเท่าๆกัน คือวันละ 24 ชั่วโมง ในบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน ยังมีอะไรอีกมากมายที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำ เพราะไม่มีเวลา แต่ทุกท่านทราบไหมล่ะคะว่า เรายังสามารถเพิ่มเวลาของเราได้อีก เพื่อนำไปทำสิ่งต่างๆที่เราอยากทำ โดยใช้เทคนิคการบริหารเวลาจากวิดีโอที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับอุบาสิกาแก้วทุกท่านเลยนะคะ
เจริญพร วันนี้เรามาดูกันเรื่องการบริหารเวลา ก็ถูกต้องที่ว่าการบริหารเวลาที่ดีเนี่ย เราจะต้องรู้จักแบ่งเวลา ให้ความสำคัญกับงานที่เร่งด่วน งานที่สำคัญเร่งด่วน แล้วก็พยายามกันเวลาให้กับงานที่สำคัญ แต่ยังไม่เร่งด่วนให้มากๆขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะสามารถทำงานที่สำคัญได้อย่างดี โดยไม่ปล่อยให้มันมาเร่งรัดตัวเราเองกลายเป็นงานที่เร่งด่วน เพราะถ้าเกิดเร่งด่วนเมื่อไหร่แล้วก็เวลาจะทำมันก็จะไม่ค่อยจะมีละ ก็ต้องเร่งร้อนหน่อย บางทีความพิถีพิถันละเอียดรอบคอบอาจจะลดลงไป ส่วนงานที่มีความสำคัญน้อย เราก็ จัด ลำดับความสำคัญไปไว้หลังๆ จะได้มีเวลาให้กับงานที่ดีเนี่ยที่สำคัญได้มากๆขึ้นและทำได้อย่างดีด้วย คราวนี้ ความสำคัญอันหนึ่งอยู่ที่ว่า แล้วจะรู้ยังไงว่า งานไหนสำคัญ ตรงนี้แหละ ไปถามเด็กเขาอาจจะบอกว่าเล่นเกมนี่สำคัญก็ได้นะ หรือบางคนบอกว่าไปเที่ยวกับเพื่อนนี่สำคัญ ไปเที่ยวกลางคืนนี่สำคัญ จะตัดสินยังไงว่าอะไรสำคัญ เพราะคนเราจริงๆไปทำอะไรปั๊บเนี่ย เพราะเขาเห็นถึงความสำคัญของสิ่งนั้นก็จะไปทำสิ่งนั้นก่อน จะตัดสินยังไงว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ มาตรฐานตรงไหนเป็นตัวตัดสิน ให้เราดูการตัดสินใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เมื่อตอนพระองค์ทรงพระชนมายุได้ 29 พรรษาเนี่ย พระชายาคือพระนางพิมพา เพิ่งประสูติพระโอรสคือ ราหุลราชกุมาร พระองค์อุทานเลยว่าลาหุรังชาตัง แปลว่าห่วงเกิดแล้ว ราหุลแปลว่าห่วงนะ ลาหุรังชาตัง ห่วงเกิดแล้ว กลับเข้าวังดูหน้าพระโอรส แต่ยังตัดใจไม่ยอมอุ้ม เพราะถ้าอุ้มเดี๋ยวความรักเกิดมาท่วมท้น เดี๋ยวจะไม่ได้ออกบวช แล้วก็ตัดสินใจออกบวช แสวงหาโมกขธรรมแสวงหาการตรัสรู้ธรรมในคืนนั้นนั่นเอง ถ้ามองอย่างชาวโลกเนี่ย ลูกเพิ่งเกิดเนี่ย การดูแลลูกนี่สำคัญไหม สำคัญนะ แต่ทำไมพระองค์จึงตัดสินใจว่ายอมสละ ความเป็นรัชทายาทที่จะครองราชสมบัติต่อไปสละครอบครัวสละทุกสรรพสิ่งแล้วออกแสวงหาโมกขธรรม เพราะพระองค์เห็นว่าสิ่งนี้สำคัญกว่า และมีความสำคัญเร่งด่วนมากกว่า จึงตัดสินใจ ออกบวช เพราะรู้ว่า หนทางนี้จะนำความสว่างไสวมาสู่ทั้งพระองค์เองและก็ทั้งครอบครัวหมู่ญาติแล้วก็ชาวโลกทั้งหลายได้มากกว่า และสุดท้ายเมื่อตรัสรู้ธรรมแล้วก็ย้อนกลับมาโปรดราหุลราชกุมารโปรดพระนางพิมพาจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดโปรดพระราชบิดาพระเจ้าสุทโธทนะจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ในที่สุดเนี่ยโปรดหมู่พระญาติและโปรดชาวโลกทั้งหลาย แต่เราลองคิดดูดีๆนะ ช่วงตัดสินใจช่วงแรกเนี่ย คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรทีเดียว เราลองนึกดูกันแล้วกันพอเสด็จออกบวชปั๊บเนี่ยหมู่พระญาติจะวิพากษ์วิจารณ์ว่ายังไงเอ๊ะทำไมเจ้าชายสิทธัตถะถึงทิ้ง พระชายาถึงทิ้งพระราชโอรสออกบวชนะ ไม่รับผิดชอบหรือเปล่ายังไงนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้คงสารพัดอย่างทีเดียวนะ เพราะกรอบความคิดเป้าหมายปลายทางมันต่างกัน การจะรู้ว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราวางเป้าไว้ตรงไหน ต้องรู้จักตัวเองชัดเจนแล้วก็มองเห็นสถานการณ์รวมชัดเจน การตัดสินใจบางอย่าง ของผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างขวางเป็นไปได้ว่าอาจจะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างอย่างมหาศาลเลย แต่จะทำได้ต่อเมื่อต้องมีความมุ่งมั่นแน่วแน่มีความอดทนแล้วก็ชัดเจนในตัวเองจริงๆจึงจะสามารถทำได้ เอาอย่างง่ายๆนะ พวกเราที่มาวัดกันสม่ำเสมอจะรู้เป้าหมายชีวิตแล้วเนี่ย เรารู้ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมการสร้างบุญเนี่ยสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นแล้วก็ทุ่มเททำ เราเคยเจอคนรอบข้าง วิพากษ์วิจารณ์บ้างไหมเอ่ยคงจะมีเหมือนกันละ ถ้าเราไม่ชัดเจนในตัวเองจริงๆเนี่ยก็มีสิทธิ์จะหวั่นไหวได้เหมือนกันแต่เมื่อเราทราบชัดแล้วว่าเป้าหมายปลายทางเราจะไปไหน คุณค่าความสำคัญที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร พอรู้ตรงนี้ชัดปั๊บเราตอบได้เลยว่าการ ทำความดีการสร้างบุญสร้างกุศลทั้งให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาและทำหน้าที่กัลยาณมิตรอันนี้คือความสำคัญเร่งด่วนของชีวิตของเรา เพราะมัจจุราชไม่มีเครื่องหมายนำหน้าเราจะอยู่จะไปเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วสิ่งนี้มีความสำคัญแน่เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงทั้งต่อตัวเราเองและชาวโลกทั้งหลาย มีเสียงวิจารณ์อย่างไรเราจึงยืนหยัด อยู่ได้และพร้อมจะเดินหน้าไป นี่คือการดำเนินตามแบบอย่างของพระบรมโพธิสัตว์ตามแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย เราจึงจำเป็นต้องเข้าใจด้วยว่าการบริหารเวลาคือให้เวลากับงานที่สำคัญ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายๆแค่นั้นต้องตอบได้ว่า อะไรคือตัวกำหนดความสำคัญ และพอชัดเจนตรงนี้พร้อมจะเดินหน้ายืนหยัด โดยไม่หวั่นไหวต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยจึงจะสำเร็จ และให้ดูต่ออีกนิดนึงนะคำว่าความสำคัญเนี่ย มันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของความคิดคนนั้นจริงๆเลยนะ อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบางครั้งพระองค์ไปโปรด คนยากคนจนที่จนอย่างยิ่งยวดเป็นมหาทุกตะเลยเนี่ยบางทีเป็นทาสเขาก็มีนะ มีหลายรูปแบบอุตส่าห์เดินทางไกลเป็นร้อยๆกิโลไปโปรดคนที่เป็นทาสคนหนึ่งอะ อย่างคราวนึงไปโปรดหญิงที่เป็นนางทาสีคือเป็นนางทาสนั่นเองอะ ชื่อรัชชุมาราถูกเจ้านายเขาทรมานลงโทษจนกระทั่งคิดจะผูกคอตายแล้วไปเทศโปรดจนเป็นพระโสดาบัน โอ้โหเวลาพระพุทธเจ้ามีค่านะอุตส่าห์เดินทางเป็นร้อยๆกิโลเนี่ยเพื่อไปโปรดนางทาสีนางทาสคนเดียวมันจะคุ้มหรือ ถ้าคนทั่วไปอาจจะมองอย่างนี้พระองค์น่าจะไปโปรด คนสำคัญสำคัญไปเทศที่ต้องมีคนเยอะๆเนี่ยมันถึงจะคุ้มแต่พระองค์ไม่ บางครั้งก็ไปโปรดคนสำคัญบางครั้งไปโปรดคนที่มีคนเยอะๆแต่บางครั้งแม้คนคนเดียวแม้เป็นคนยากจนพระองค์ก็ไปโปรดเพราะว่ากรอบความคิดในการมองเห็นความสำคัญมันต่างกัน ไปโปรดนางรัชุมาราผลสะเทือนเกิดขึ้นสุดท้ายนางรัชุมาราเป็นกัลยาณมิตรไปโปรดถึงตาพราหมณ์ที่เป็น นายตัวเองแล้วส่งผลถึงชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยอีกมหาศาลเลยนี่เป็นต้นพระองค์มองได้ไกลกว่าชัดเจนกว่า บางครั้งไปโปรดคนที่เป็นมหาทุกตะ เทศแล้วเนี่ยมีพระราชานั่งฟังอยู่ด้วยนะเป็นพระราชาของเมืองมหาอำนาจด้วยคือพระเจ้าปเสนทิโกศล โปรดเนี่ยปกติท่านเทศก็เทศแค่สั้นๆครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่นี่ตั้งใจโปรดมหาทุกตะโดยเฉพาะโดยไม่เกรงใจพระราชาเลยนะ เทศไปชั่วโมง จะให้มหาทุกตะเนี่ยมีศรัทธาเกิดเต็มเปี่ยมจนกระทั่งเอาชนะความตระหนี่สละผ้าที่ตัวเองมีอยู่ผ้าห่มนี่นะซึ่งเป็นผ้าเก่าๆทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ผืนเดียวเนี่ย ผ้านุ่งต่างหากไม่ใช่ว่าสละแล้วจะเปลือยกายผ้านุ่งมีต่างหากแต่ผ้าที่ห่มตัวอยู่เนี่ย มีผืนเดียวเก่าๆจะให้เอาชนะความตระหนี่ได้เทศตั้งแต่หัวค่ำจนถึงใกล้สว่างนะ นอกจากพระองค์ยอมสละเวลาทั้งคืนเนี่ย ต้องนึกอีกนะว่าไม่ใช่เทศให้มหาทุกตะฟังคนเดียวพระราชาก็นั่งอยู่พระพุทธเจ้าไม่เลิกเทศพระราชาก็ไม่กล้าขัดจังหวะไม่กล้าลากลับต้องนั่งฟังอยู่ด้วยจนถึงใกล้สว่าง ปกติถ้าเป็นคนทั่วไปต้องนึกว่าโอ้โหต้องเกรงใจพระราชาแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าหยุดเทศให้พระองค์กลับไปก่อนเถอะจะมาโปรดมหาทุกตะค่อยว่าทีหลังพระองค์ไม่ว่ายาวต่อเนื่องเลย พระองค์เห็นความสำคัญยังไงยอมให้เวลาทั้งคืนเนี่ย เพื่อจะโปรดมหาทุกตะคนเดียวให้เขาเอาชนะความตระหนี่สละผ้าเก่าๆผืนเดียวอะ พระองค์ให้เพราะเห็นความสำคัญแล้วก็สำคัญจริงๆด้วย เรื่องราวนี้เมื่อมีการบันทึกเอาไว้เนี่ยมันส่งผลสั่นสะเทือนต่อ วิถีความคิดวิถีชีวิตของชาวพุทธทั่วโลกอย่างมหาศาลตลอดมา 2,000 กว่าปี เป็นตัวชี้ชัดเลยว่าการให้ทานสำคัญ ท่านกล่าวพระสุคตย่อมสรรเสริญการให้ทาน คนพาลเท่านั้น ที่ไม่สรรเสริญการให้ทาน แม้แต่คนที่จนขนาดมีสมบัติคือแค่ผ้าผืนเดียวพระองค์ยังเทศจนกระทั่งเขายอมสละผ้า เพราะรู้ว่าผลบุญที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อชีวิตเขาอย่างมหาศาล พระองค์มองการไกลกว่านั้นเยอะ มากกว่าคนทั่วไปที่มองแค่สั้นๆเราลองมาดูที่ใกล้ตัวมาอีกสักนิดหนึ่งนะในยุคที่ไม่ห่างจากเรานักเนี่ยอย่างมหาตมะคานธีก็ถือเป็นผู้นำของชาวอินเดียที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง เป็นที่รู้จักกันยอมรับกันทั่วโลก จนกระทั่งสามารถเอาเอกราชคืนอินเดียได้โดยไม่เสียเลือดเนื้อเลยเนี่ย มีอยู่ตอนหนึ่งท่านก็กำลังรณรงค์ให้คนอินเดียเนี่ย ทอผ้าใช้เองท่านก็นั่งทอผ้า ตัวเองลงมือนั่งทอผ้าเองเลย หรือบางทีเอาเวลาไปช่วยคนอินเดียที่ยากจนสร้างบ้าน ใช้เวลาเนี่ยโอ้โหเป็นอาทิตย์อาทิตย์จะเกือบเดือนแล้วนะสร้างบ้านให้คนหลังหนึ่ง ผู้ติดตามเขาบอกท่านมหาตมะคานธีท่านเป็นผู้นำที่สำคัญมาก เวลาท่านมีค่าท่านอย่าเอาเวลามานั่งสร้างบ้านให้คนจนแค่คนเดียวเป็นเดือนๆนี้เลยเนี่ย มีคนรอรับความช่วยเหลือจากท่านอีกเยอะเอาไปทำงานที่สำคัญกว่านี้ดีกว่าท่านบอกไม่เนี่ยสำคัญแล้วก้มหน้าก้มตาทำไป สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันส่งผลสั่นสะเทือนมหาศาล คนใกล้ชิดที่มองมันไม่สำคัญเพราะเขามองแค่จุดจุดนั้น ไม่ได้มองถึงว่าสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยมันจะส่งผลสั่นสะเทือนเป็นลูกโซ่อย่างที่เขาบอกว่าเด็ดดอกไม้ สะเทือนถึงดวงดาวอย่างไร แต่ผู้นำ ที่มีวิสัยทัศน์กว้างกว่าเขาจะมองออก มหาตมะคานธีจึงยอมให้เวลาเป็นเดือนในการช่วยคนจนสร้างบ้านหลังเดียว สิ่งใดสำคัญไม่สำคัญ จะตัดสินใจไม่ใช่ของง่าย อยู่ที่การวางเป้าหมายชีวิตของเราเองและวิสัยทัศน์ของตัวเราแล้วสิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในชีวิตของเราเองด้วย เพราะฉะนั้นจึงขอย้ำประเด็นนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปมักจะมองผ่านบอกแต่เพียงว่าให้เวลากับงานสำคัญมันใช่ในหลักการแต่ลงรายละเอียดในเวลาจริงๆว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญการตัดสินใจแต่ละอย่างไม่ใช่ของง่าย เราจะต้องชัดเจนในเป้าหมายชีวิตของเราเองจริงๆจึงจะตอบตรงนี้ได้อย่างถูกต้องและก็ชัดเจน คราวนี้มีประเด็นเรื่องบริหารเวลาที่น่าสนใจคือว่า เราจะทำงานได้มากเนี่ยเราต้องรู้จักแบ่งเวลา โดยเฉพาะถ้าเกิดสามารถกำหนด เวลาแต่ละวันเราเองว่าจะทำอะไรบ้างได้ให้เป็นระบบระเบียบจะช่วยได้มากๆเลย อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แบ่งเวลาพระองค์นะพุทธกิจในแต่ละวันเนี่ย เวลาย่ำรุ่งคือใกล้สว่าง พระองค์จะทำสมาธิแล้วก็สอดข่ายพยานไปตรวจดูว่าวันนี้เนี่ยสัตว์โลกใคร ที่เหมาะสมที่พระองค์จะเสด็จไปโปรด เห็นใครปรากฏขึ้นมาในข่ายพยานด้วยญาณทัศนะเนี่ยพระองค์ก็จะเสด็จไปโปรดคนคนนั้นไปบิณฑบาตโปรด ถัดจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปโปรดสัตว์คือไปบิณฑบาตแล้วก็ถือโอกาสอาจจะแวะไปแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอื่นเนี่ยไปโปรดเนี่ยนี่ในเวลาเช้าก็โปรดสัตว์ เวลาเย็นเนี่ยพระองค์จะแสดงธรรมให้กับประชาชนที่มาฟังธรรมเยอะแยะมากมาย ส่วนเวลาค่ำก็จะให้โอวาทกับพระภิกษุนี่จะต่างกันนะแสดงธรรมสอนประชาชนนี่ก็แบบหนึ่งให้โอวาทพระภิกษุนี่ก็อีกแบบหนึ่งเพราะว่าวิถีชีวิตคนละแบบกัน ส่วนเวลาเที่ยงคืนก็พยากรณ์ปัญหาให้กับเทวดา พระองค์โปรดไม่เฉพาะชาวโลกนะแม้แต่เทวดาทั้งหลายมาขอฟังธรรมถามปัญหาพระองค์ก็จะตอบปัญหาให้ในเวลาเที่ยงคืน นั่นคือวิถีชีวิตเป็นประจำของพระองค์เลย พวกเราถ้าต้องการทำงานให้ได้เยอะนะจัดเวลาแต่ละวันเราเองให้เป็นระบบระเบียบสม่ำเสมอ งานเราจะได้มาก ถ้าแต่ละวันงานเราไม่เป็นระบบระเบียบเนี่ยเราจะทำอะไรแต่ละอย่างมันจะต้องใช้กำลังใจมากเอาชนะความขี้เกียจเอาชนะความสับสนวุ่นวาย แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดเวลาเป็นระเบียบถ้าเป็นนักเรียนนะตกกลางคืนอ้าว 1 ทุ่มทำการบ้านทุกวันดูหนังสือก่อนนอนทุกวันเนี่ยนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันถ้าอย่างนี้แล้วเราก็การจะดูหนังสือทำการบ้านการจะสวดมนต์นั่งสมาธิรู้สึกไม่ลำบากเลยเพราะมันทำจนชินแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่ชินจะอ่านหนังสือแต่ละทีโอ้โหต้องฝืนใจหยิบตำราขึ้นมามาท่องเดี๋ยวก็จะง่วงจะหลับ พอทำเป็นประจำมันจะได้งานเยอะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านก็มีวิถีชีวิตในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเช่นเดียวกัน ทำให้ท่านสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งหยาบทั้งละเอียดได้มากมายมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อเนี่ย งั้นพวกเราทุกคนตั้งใจแบ่งเวลาแต่ละวันให้เป็นระบบระเบียบเถิดเราจะเป็นผู้บริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในเรื่องการบริหารเวลามีประเด็นที่สำคัญอยากจะฝากพวกเราไว้คือ จะต้อง รู้จักจังหวะเวลา คำว่าจังหวะเวลาคือ เรื่องแต่ละเรื่องอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลัง รวมทั้งว่า timing จังหวะในการทำเป็นอย่างไร ทั้งสองส่วนนี้สำคัญขอยกตัวอย่างประเด็นแรกก่อนคือว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังเนี่ย ถ้างานที่ควรทำก่อนไปทำทีหลังงานที่ควรทำทีหลังมาทำก่อน ผลที่ได้มันจะเสีย ใครเคยต้มถั่วเขียวจะรู้ดี ต้มถั่วเขียวนะ จะต้องเอาถั่วเขียวใส่น้ำแล้วก็ต้มจนกระทั่งว่าตัวเนื้อถั่วเขียวเนี่ยเม็ดถั่วเขียวมันแตกก่อน แล้วค่อยใส่น้ำตาลลงมา เราก็จะได้ถั่วเขียวอร่อยๆไว้ทาน แต่ถ้าเกิดใครต้มถั่วเขียวโดยใส่น้ำตาลก่อน แล้วก็ค่อยใส่ถั่วเขียวทีหลัง หรือใส่น้ำตาลตอนที่ถั่วเขียวเม็ดยังไม่แตกนะ ผลคือ ต้มเท่าไหร่เท่าไหร่เม็ดถั่วเขียวมันจะไม่ยอมแตกไม่ยอมเปื่อยเลย มันจะเป็นเม็ดแข็งๆอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็ทานไม่ได้ เสียผล เพราะมันผิดขั้นตอน อะไรควรทำก่อนทำหลัง ต้องทำให้ถูกขั้นตอนผลลัพธ์ที่ดีจึงจะเกิดขึ้นนี่อันที่หนึ่ง อันที่สอง timing ในการทำแต่ละเรื่องเนี่ยต้องสังเกตให้ดี ตอนประเทศไทยเกิดฟองสบู่แตก IMF เข้ามาเมื่อปี 2540 นะ ญี่ปุ่นมาลงทุนในย่านนี้ไปเยอะทั้งประเทศไทยทั้งประเทศอื่นๆที่โลกต้มยำกุ้งเราเองระบาดประเทศอื่นด้วยเนี่ย พอเราเองเศรษฐกิจทรุดประเทศญี่ปุ่นเขาก็เดือดร้อนด้วย ธุรกิจเขาก็แย่ไปด้วย เขาต้องการเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์โดยอัดฉีดเงินเข้ามา เพราะดูว่าปัญหาคือเราเองขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง ถ้าเอาเงินใส่เข้ามาแล้วก็ประเทศไทยจะไม่ทรุดหนักถึงขนาดนี้หรอก เงินดอล อาจจะแข็งค่าขึ้น เงินบาทเราเองค่าแข็งเกินจริงมันต้องอ่อนลงมาเหลือประมาณสัก 29-30 บาทต่อดอลลาร์มันก็โอเคแล้ว แต่พอเราขาดเงินปั๊บเจอ hedge fund เข้ามาถล่มซ้ำเนี่ย เงินบาทตกค่าไปจนถึงดอลหนึ่ง56 บาท 57 บาทเนี่ย ทุกอย่างในระเนระนาดหมดเลย ปั่นป่วนไปหมด ถ้าเกิดว่ามีการใส่เม็ดเงินเข้ามาช่วยเหลือไว้ทันเนี่ย เราคงไม่หนักขนาดนี้ ญี่ปุ่นมองแล้วเตรียมตั้งกองทุน 100,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่พอตั้งปั้ง timing มันผิด อเมริกาประกาศเลยบอกว่าห้าม ถ้าต้องการช่วยให้ช่วยผ่าน IMF เท่านั้น โดยมีเหตุผลว่าขืนให้ช่วยตรงเนี่ยเดี๋ยวประเทศเหล่านี้จะขาดวินัยทางการเงิน ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ถึงคราวมีปัญหาเกิดขึ้นก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงมีคนมาช่วย แต่ก็เป็นเหตุผลของเขานะ ผลคือเศรษฐกิจไทยนี่ก็ยับเยินเลย ญี่ปุ่นจะช่วยก็ช่วยไม่สำเร็จ อเมริกาห้ามต้องหยุด เพราะว่าต้องเกรงใจอเมริกา กองทัพอเมริกาอยู่ในญี่ปุ่นตั้งหลายหมื่นคนเนี่ย ญี่ปุ่นอยู่ในร่มนิวเคลียร์อเมริกาอยู่ ก็ยังไม่กล้าไปขัดใจอเมริกา ประเทศจีนตอนเศรษฐกิจจะเริ่มรุ่งเรืองขึ้นมา จะมาทำ สัญญา เขตการค้าเสรีกับอาเซียนเนี่ย เดิมญี่ปุ่นก็สนใจนะ แต่ก็เกรงใจอเมริกา เพราะว่าพอมหาเดชประกาศว่าอยากให้มีเขตเศรษฐกิจเอเชียตะวันออก อเมริกาบอกห้ามทำเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจอะไรในย่านนี้โดยที่ไม่มีอเมริกา อยู่ด้วย ญี่ปุ่นก็ไม่กล้า จีนเองก็ไม่กล้า แต่พออเมริกาเกิดสงครามกับอัฟกานิสถานสงครามในอิรักปั๊บเนี่ย ต้องพึ่งจีนละ ในการต่อต้านการก่อการร้ายพอใส่จังหวะเวลาที่อเมริกามีเรื่องพัวพันอยู่ทางตะวันออกกลางแล้วต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองปั๊บ พอจีนเข้าไปร่วมประชุมอาเซียนด้วยในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่กัมพูชาเนี่ยช่วงที่อเมริกาบุกอิรักใหม่ๆจีนเสนอความช่วยเหลือให้กัมพูชาโดยยกหนี้ให้เลยตั้งหลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐเกือบพันล้านเหรียญเนี่ยให้เปล่าเลย ตัดหนี้ศูนย์ให้ แล้วก็เสนอการทำสัญญา เขตเศรษฐกิจ เสรีการค้าเสรีกับอาเซียน FTA กับอาเซียนเนี่ย โดยให้เงื่อนไขที่ดีมากๆเลย อาเซียนได้ประโยชน์ จีนก็ได้ประโยชน์ด้วยตูมเดียวอาเซียนก็โอเคด้วยอเมริกาค้านไม่ออกเพราะอยู่ในจังหวะที่ตัวเองต้องเกรงใจจีนต้องพึ่งจีน ในการต่อต้านการก่อการร้ายรวมทั้งการสนับสนุนในเรื่องสงครามในอิรักด้วยเนี่ยก็เลยค้านไม่ออกพอค้านไม่ออกมันก็เลยตามเลย ญี่ปุ่นต้องตะลีตะลานรีบมาทำเขตเศรษฐกิจ เสรีเนี่ย กับอาเซียนตามหลังจีน เห็นไหมว่าจังหวะเวลาเนี่ยการอ่านสถานการณ์ที่ขาดและทะลุเนี่ยสำคัญมากในการที่เราเองจะผลักดันงานชิ้นหนึ่งได้สำเร็จหรือไม่ เรื่องบางเรื่องมันดีแต่นำเสนอผิดจังหวะมันก็ล้มเหลว ถ้าถูกจังหวะเวลางานก็สำเร็จ เน้นการบริหารเวลาจึงมีหลายนัยยะโดยสรุปนะ ก็คือ 1 จัดลำดับความสำคัญของงานงานไหนสำคัญทำก่อน เร่งด่วนสำคัญและเร่งด่วนก็ต้องทำอันดับหนึ่งแต่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนก็ต้องจัดเวลาให้ทำงานตรงนี้เยอะๆ เพื่อที่ต่อไปเราจะได้ทำแต่งานสำคัญสำคัญที่ไม่เร่งด่วนเพราะเราทำเสร็จไปก่อนแล้วไม่ปล่อยให้มาจี้หลังจนกระทั่งต้องกระหืดกระหอบทำแล้วก็2คือจะรู้ว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญเป้าหมายชีวิตเราต้องชัด วิสัยทัศน์ต้องชัดเจน เมื่อชัดอย่างนั้นแล้วเดินหน้าทำโดยไม่หวั่นไหวต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเราทราบชัดว่าเราทำ สิ่งนั้นเพราะอะไรมันมีความสำคัญต่อชีวิตของเราและบุคคลรอบข้างชาวโลกทั้งหลายอย่างไร อันที่3คือ ทำงานแต่ละวันให้เป็นระบบระเบียบแบ่งเวลาแต่ละวันให้ลงตัว เราจะสามารถทำงานได้อย่างดี โดย ไม่ ต้องฝืนใจตัวเองจนเกินไปเพราะมันเป็นวิถีชีวิตซะแล้วเหมือนอย่างพุทธกิจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 4. จัดจังหวะเวลาให้ดี อะไรควรทำก่อนทำหลัง และควรทำเมื่อใด ถ้าจังหวะถูกต้องงานก็จะสำเร็จ ถ้าทำได้4อย่าง4ประการนี้แล้วก็เราจะเป็นผู้หนึ่งที่ถือว่าเป็นผู้บริหารเวลาได้อย่างยอดเยี่ยมเจริญพร